ตัวนี้ก๊อปมาค่อนข้างแบบ ไม่เกรงใจ <laughs> งานแท้อีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ Channel COMA Review นะครับ คลิปนี้นะครับผมมีชุดแต่งนะครับหรือว่าชุด upgradekit นะครับที่เอามาใช้เล่นกับเจ้าตัวหุ่น Transformer มาให้พี่น้องได้รับชมกันอีก หนึ่ง ชุดแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับจะเป็นชุดที่มีรหัสว่า mc ศูนย์ หนึ่ง นะครับเป็นงานของค่าย Machine Capsule นะครับตัวนี้จะเป็นชุดแต่งที่ทำเอามาไว้เพื่อสำหรับเล่นกับเจ้าตัว Studio Series เบอร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับเจ้าตัว Leader Class Scourge นั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมไม่ได้เอามาเพื่อจะเล่นกับเจ้าตัว ss หนึ่งร้อยเอ็ด นะ เพราะว่าตัวนั้นผม ตอนทำ review เสร็จปุ๊บก็คืนน้องชายไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมจะเอามาใช้กับเจ้าตัวนี้เนาะตัว เจ้าตัว tz ศูนย์ หนึ่ง นะครับก็คือจะเป็นตัวงาน เค โอ เจ้า Scourge เอส เอส นั่นแหละนะครับซึ่งตัวนี้พี่น้องหลายๆท่านก็ทำ review ให้ได้ชมกันไปแล้วนะเพราะฉะนั้นผมจะ review คร่าวๆแล้วกันไม่ไม่ไม่ลงลึกเรื่องรายละเอียดอะไรของมันมากมายนะครับตัวนี้เนี่ยคือเขาก๊อปเจ้าตัว เอส เอส หนึ่งร้อยหนึ่ง เนี่ยมาแทบจะเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็เท่าที่จับดูเนี่ยคือคุณภาพคุณภาพพลาสติกอะไรเงี้ยทำมาค่อนข้างโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับมันจับดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ก้องแก๊งอะไรเงี้ยพลาสติกค่อนข้างโอเคเนาะแล้วก็จะมีชิ้นส่วนของ die-cast ด้วยนิดนึงนะครับตรงบริเวณปลายเท้าตรงนี้สองข้างนะครับ นอกนั้นจับดูไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยจะมีการ แก้ในจุดที่เคยเป็นปัญหาในตัวแท้ของตัว Studio Series อยู่นิดนึงนะครับอย่างที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยก็คือ ตรงบริเวณนี้นะครับ ของตัว เค โอ เนี่ยเขาจะเป็นมีการฝังน็อตมาให้แต่ว่าถ้าเป็น ตัว ตัวแท้นะตัว เอส เอส เนี่ยคือเขาจะใช้เป็นแค่สลักพลาสติก ยื่นออกมาเลยนะครับซึ่ง เวลาเราเล่นเนี่ยของตัว เอส เอส เนี่ยตัวท่อสองตัวนี้เนี่ยมันมักจะหลุดบ่อยๆหน่อยอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแบบ ออพอตัวงาน เค โอ เขาแก้มาเป็นฝังน็อตมาแล้วอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบตัวนี้เล่นแล้ว สบายใจขึ้นเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็อาวงอาวุธอะไรเนี้ยก็ให้มาครบนะไม่ไม่ได้มีอะไรที่ ขาดหายไปตัวนี้ก๊อปมาค่อนข้างแบบ ไม่เกรงใจ <laughs> งานแท้อีกแล้วนะครับก็ความหลุมความหลวมอะไรเงี้ยตามตัวก็ถือว่า น้อยนะเนี่ยค่อนข้างแน่นแต่ตัวที่ได้มาเนี่ยของผมจะมีปัญหาตรงคอนิดนึงนะครับซึ่งตรงคอเนี่ยมันจะง่อยๆหน่อยนี่นะครับ จะดีสู้ตัว เค โอ Battle Trap ไม่ได้นะไอตัวที่ทำให้ review ให้ดูไปคราวก่อนนะครับตัวนั้นอะจับดูแล้วผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างโอเคแต่ตัว Disaster ตัวนี้หรือว่า เค โอ Scourge ตัวนี้นะครับมันจะมีหลายๆจุดที่รู้สึกว่าดีไม่เท่ากับเจ้าตัว Battle Trap ตัวนั้นนะครับ อ่านี่อย่างอื่นก็เหมือนกันนะครับซึ่ง ตรงคอที่หลวมๆเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะ <laughs> ก็เราใช้ น้ำยาแก้หลวมนะครับหยอดลงไปก็จะแบบกลับมาแน่นได้ปกตินะครับตรงนี้แก้ไม่ยากเนาะตัวบอลจอยนะครับ นี่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ยังไม่ถ่ายขั้นตอนการแปลงร่างให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะจริงๆตัว Scourge เนี่ยผมเคยทำ review ให้พี่น้องได้รับชมไปแล้วเนาะทีหนึ่งตัว งาน เอส เอส นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอกระโดดข้ามตรงนั้นไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นชุดแต่งใส่เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยเราค่อยมาทำการ transform แล้วกันว่า มันจะยัง transform ได้ปกติหรือเปล่านะครับ ทีนี้มาดูไอตัวหลักของเราดีกว่าตัว mc ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับ เวลาสั่งมาเนี่ยเขาจะให้มาเป็นกล่องประมาณนี้เลยนะครับ จริงๆชุดแต่งของตัว Scourge สำหรับเล่นกับ ss หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ย มันจะมี ค่าย ดี เอ็น เอ นะครับประกาศออกมาแล้วทีหนึ่งนะครับ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยคือผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่างานมันก็ไม่ได้ ด้อยกว่าของ ดี เอ็น เอ เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันก็ขายอยู่ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ตัวนี้จะแบบถ้าดูใน Shopee ก็อยู่ประมาณ ห้าร้อยอะไรประมาณนี้ บวกลบนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ระดับหนึ่ง และอีกใจอีกใจหนึ่งก็คือผมมารู้สึกว่าแอบอยากลองเล่นงานจากค่ายอื่นบ้างที่ไม่ใช่ ดี เอ็น เอ นะครับ มันอาจจะแบบเป็นทางเลือกอื่นที่ทำให้เราแบบเจอ อะไรใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวแต่ว่าต้องลองมาพิสูจน์กันดูก่อนว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับ นี่ลักษณะกล่องก็มาเป็นแบบนี้เลย ด้านนอกนะครับ ในกล่องนะครับเขาก็จะให้คู่มือมาหนึ่งแผ่นนะครับ เป็นกระดาษพับมานะครับตัวคู่มือเนี่ยเขาจะปริ้นมาให้เป็นสีเลยนะครับ แล้วก็ใช้แบบกระดาษมันนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้บางมากเนาะ วิธีการประกอบนะครับเขาก็จะบอกมาค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ทำสีมาให้ด้วยว่าตรงเหมือน ไฮไลท์ในจุดสำคัญสำคัญมาอย่างตรงนี้จะเป็นหน้ากงหน้ากากอะไรเงี้ยเขาจะทำเป็นสีให้มันดูแตกต่างจากตัวสีเทาธรรมดา ด้วยนะครับ เท่าที่ดูนี่คือก็ประกอบไม่ได้ยากอะไรมากนะว่ามีถอดปงถอดเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับ ก็ น่าจะไม่ยากอะไรมากด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ เห็นไหมตรงตอนแรกถ้ายังไม่ได้ทำอะไรจะเป็นสีออกสีแบบปกติ แล้วก็อันนี้ก็จะเหมือนเวลาเราต้องทำอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะทำเป็นสีให้นะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของคู่มือเนาะ ต่อไปนะครับ เรามาดูชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ที่เขาให้มาในชุดนี้กันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ รวมๆจะเป็นประมาณนี้เนาะเท่าที่ดูเนี่ยคือเขาให้มาในส่วนที่จะต้องเอามาเสริมเนี่ยก็ไม่ได้น้อยกว่าของ ดี เอ็น เอ เลยนะครับ แต่ว่าอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่แล้วแหละ ดี เอ็น เอ เนี่ยผมไม่ได้ไปดูรายละเอียดจริงๆจังๆยังไม่รู้ว่าเขาให้อะไรมาบ้างแต่ตอนนี้เท่าที่เห็นก็คืออย่างของเจ้าชุดนี้เนี่ยเขาจะให้หน้ากากมาสองชิ้นนะ ก็จะเป็นหน้ากากแบบ เต็มใบอันนี้นะครับ แล้วก็จะมีแบบแตกครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตอนที่ไปสู้กับเจ้าตัวมิราจอะไรเงี้ยมั้ง แล้วก็หน้ากากมันหลุดออกมาแล้วก็แตกออกมานะครับ แล้วก็จะมีส่วนหัว ด้านในนะครับ ซึ่งไอตัวชุดแต่งตรงนี้เนี่ยแบบความแจ๋วของมันก็คือจะตรงนี้แหละ ก็คือทำให้แบบเจ้าตัว Scourge เนี่ยมันสามารถถอดใส่หน้ากากได้ด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยเท่าที่ดูคร่าวๆตอนนี้คือเหมือนเขาทำสีมาค่อนข้างจะ สวยงามอยู่พอสมควรเลยนะครับนี่ประมาณนี้นะ อันนี้คือทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแบบชัดๆนิดนึงนะครับ ของเจ้าตัวชิ้นส่วน พวกนี้นะครับ กันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนที่มันค่อนข้างแบบสำคัญสำคัญแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ให้ดูทุกชิ้นแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปนะครับอ่าส่วนที่น่าสนใจส่วนแรกก็คือส่วนหัวนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นหน้าที่แท้จริงของเจ้า Scourge ครับในเรื่องเราจะได้เห็นตอนช่วงท้ายๆเรื่องเนาะก็คือจะเป็นหน้าที่แบบเป็นหุ่นยนต์ที่เป็นซอมบี้นะครับ งานของค่าย เอ็ม ซี เนี่ยเขาทำมาค่อนข้างจะผมว่ามันก็สวยดีนะละเอียดใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าอาจจะมีความแตกต่างกับในหนังนิดหน่อยนะครับ อันนี้รู้สึกว่าผมไปดูข้อมูลมาของค่าย ดี เอ็น เอ อาจจะทำมา ดูดีกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ว่าของเจ้าตัวเนี่ย เอ็ม ซี ก็ไม่ได้แย่ อะไรเลยนะครับ ตาจะทำเป็นสีแดงมาให้ด้วยสวยงามนะครับ ก็จะมีจุดขยับสามารถเงยได้ด้วยตรงนี้ ค่อนข้างแน่นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงหน้าเนี่ยมัน เขาทำมาเหมือนมันจะแกะเนี่ยหลุดออกมาได้ด้วย ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดพี่น้องรำคาญอะไรเงี้ยแบบตอนใส่หน้ากากอ่ะคิดว่าน่าจะมีปัญหาในการแบบเวลาถอดเสียบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้ารำคาญก็อาจจะแปะกาวได้เลยก็ได้มั้งหรือว่าใครอยากจะเอาไปโมติดไฟอะไรเงี้ยได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่แน่นะต้องพี่น้องสายโมก็ลอง เอ่อเอาไปทำเล่นดูแล้วกันนะครับถ้าสั่งมา ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของหน้ากากนะครับหน้ากากของชุดนี้เนี่ยเขาจะให้มาสองอันเลยนะครับก็คืออ่าชิ้นแรกนะครับจะเป็นหน้ากากแบบสมบูรณ์แบบนี้นะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นหน้ากากแบบ แตกได้รับความเสียหายแหว่งมาครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ในชุดนี้คือเขาทำสีมาให้เลยนะครับเป็นสีโลหะแวววาวเลยสวยงามนะครับ แต่มันอาจจะดูใหม่ๆนิดนึงนะ <laughs> คือ ในเรื่องมันจะต้องดูเก่าๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวของเล่นเราอะตัวหุ่นเรามันก็ไม่ได้เป็นตัว damage อะไรเท่าไหร่นะครับการทำหน้ากากแบบนี้มาก็ไม่ได้ทำให้งานมันดูแย่อะไรเท่าไหร่นะครับอันนี้จะเป็นจุดดีของชุดนี้นะครับที่ของค่าย ดี เอ็น เอ เนี่ยเขาสู้ไม่ได้นะครับก็คือ ดี เอ็น เอ เนี่ยคือเขาจะให้หน้ากากมาแค่แบบ ชิ้นเดียวนะครับจะเป็นหน้ากากแบบสมบูรณ์แบบนี้นะเท่าที่ผมไปเปิดดูในเน็ตมานะครับก็ตัวนี้ถือว่าคุ้มกว่า ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของแขนทั้งสองข้างนะครับก็คือแขนขวาแล้วก็แขนซ้ายนะครับแขนขวาเนี่ย จะมีใบมีดติดมาให้ด้วยนะครับก็คือเหมือนในตัว งาน เอส เอส เลยนะครับแต่ว่าตัวใบมีดเนี่ยเขาจะพิเศษกว่าหน่อยคือเขาจะทำมาเป็นชิ้นใสนะครับแล้วก็ ความคมเนี่ยก็คือจะความคมความแหลมเนี่ยคือจัดจะเต็มเลยแหละนะครับมาแบบสวยงามนะครับเพราะว่าเขาไม่ต้องซีเรียสแล้วเรื่อง <laughs> ความปลอดภัยนะครับให้เด็กเล่นอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยจัดเต็มได้นะครับแล้วก็ตัวใบดาบเนี่ยก็ค่อนข้างจะละเอียดพอสมควรเลยนะมี ทำมาเป็นแบบเหมือนรอยบุ๋มอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับแต่ว่าลูกเล่นนะเท่าที่ดูก็คือยังคล้ายๆกันนะครับสามารถกางอันนี้ออกมาได้อะไรประมาณนี้แล้วก็เอามาให้ ถือในอุ้งมือได้นะครับซึ่ง เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันว่ามันถือเข้าไปได้จริงๆ เดี๋ยวนะ <laughs> มัน มันต้องกางยังไงแล้ววะเดี๋ยวอ่ะอย่างนี้อ่านี่นะครับแล้วก็มือก็สามารถหุบเข้าไปได้ ตัวกรงเล็บเนี่ยมันสามารถขยับได้ด้วยนะก็อย่างนิ้วโป้งเนี่ยสามารถแบบขยับ เข้าขยับออกตรงนี้ได้ด้วยนะครับตัวงานแท้ก็ขยับได้เหมือนกันรู้สึกนะตรงนี้อ่าแต่ว่าที่เจ๋งกว่าก็คือตัวนิ้วเนี่ยอีกสามนิ้วเนี่ยมันสามารถขยับแยกจากกันได้เลยนะครับแบบอย่างนี้ อ่าแล้วก็มีความแหลม ของเล็บนะครับดูสวยงามสมจริงกว่า เอส เอส เนี่ยคือเขาจะทำมาทู่ๆอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ข้อมือหมุนได้ด้วยนะนี่ สามารถดึงออกมาได้ด้วยความจริงนี่ อย่างนี้นะครับก็แจ๋วเลยเวลาโพสทงโพสท่าอะไรเงี้ยคราวนี้แบบเหมือนถ้าเราเปลี่ยนเป็นชุดแต่งตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย มันสามารถแบบโพสทำทำมือแบบได้มุมหลากหลายกว่าตัวงานแท้แน่นอนนะครับตัวนี้แต่ว่าข้อเสียนิดนึงก็คือตรงนี้เขาจะทำ detail มาไม่ทราบพี่น้องพอชัดเห็นชัดไหม เหมือนโซ่มัดล่ามมาด้วยตามแขนเนี่ยแต่ว่าตัวโซ่นี่เขาไม่ได้ทำสีมานะครับก็คือให้เป็นสีเทาเข้มเหมือนแขนไปเลยใครที่มีฝีมือในการ paint สีอะไรเงี้ยสามารถ paint ให้มันแตกต่างกันขึ้นสักนิดนึงก็ได้นะครับก็จะอาจจะทำให้ดูสวยขึ้นอันนี้คือเป็นข้อต่อ ตอนเปลี่ยนเราต้อง ดึงแขนเก่าออกแล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไปแทนนะครับเดี๋ยวจะลองไปเสียบกันดูนะว่าเป็นยังไงต่อไปมาดูตรง แขนซ้ายกันบ้างนะครับแขนซ้ายทรงอ่ะมันใกล้เคียงกับของเดิมนะคือจะเป็นไอ้นิ้วเนี่ยสี่อันตรงเนี้ยที่มันแบบสามารถ กางออกจากกันได้นะครับแต่ว่ามีเพิ่มเติมมาของเจ้าตัวชุดแต่งนี้ก็คือตรง เนี่ยข้อเนี่ยมันสามารถแบบ งอได้ด้วยเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ด้านในตรงนี้จะมีเป็นกระสุนตัวเนี้ยที่เอาไว้ยิง ติดหลัง Air Razor ไปแล้วทำให้ Air Razor เป็นขึ้นสนิมอะแล้วก็กลายเป็นซอมบี้ โดนควบคุมไปอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถถอดออกมาได้ด้วยนะเดี๋ยวดึงให้ดูนี่เล็กๆอย่างนี้แต่ว่าก็คือทำมาเป็นแค่แบบ เหมือนมีรูเฉยๆนะเอาไปเสียบกับ Air Razor ก็ไม่ได้ก็คือเหมือนเอาไว้แค่แบบน่าจะวางแปะเอาไว้ที่หลังเฉยๆนะครับประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้พอพอเราดึงออกไปปุ๊บเราสามารถเอาไอ้ตัว ปืนของ เดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกัน ตัว ของ เอส เอส หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับหรือว่าเจ้าตัว tz ศูนย์หนึ่ง เนี่ย มาเสียบเข้าไปได้ด้วยนะครับก็เสียบก็คือเสียบเข้าไปตรงรูนี้ได้เลย ข้างไหน <laughs> ข้างนี้มั้ง อ่านี่ครับประมาณนี้ก็จะแน่นนะ อ่าไม่หลวมเลยนะครับค่อนข้างโอเคอยู่แล้วข้างนี้ก็เหมือนข้างนู้นเหมือนกันตรงข้อมือสามารถหมุนได้เหมือนกัน ตรงนี้น่าจะเปลี่ยนง่ายกว่าข้างขวานะเพราะว่า ข้างขวาเราต้องดึงสลักออกใช่ไหมแต่ว่าตัวด้านเนี่ยด้านแขนซ้ายเนี่ยก็คือเสียบเข้าไปแทนเลยก็คือเสียบเนี่ย เหมือนเวลาเราถอดเปลี่ยนเจ้าปืนตัวนี้ออกมานะครับประมาณนี้โอเคอันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของแขนทั้งสองข้างนะครับทีนี้เดี๋ยว ในชุดน่าจะมี แค่นี้มั้งที่ที่ดูน่าสนใจนะเพราะว่าส่วนอื่นก็เหมือนจะเป็นชิ้นส่วนที่เอาไปเสียบกับตัวเพื่อเพิ่มความหนาหรือว่าอุดพวกช่องว่างช่องโหว่อะไรเงี้ยตามตัวของเจ้าตัว Scourge นะครับก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันแล้วไปดูวิธีการใส่กันเลยแล้วกันเนาะแล้วก็มาดูกันว่าตอนใส่เสร็จแล้วปุ๊บเป็นยังไงนะครับสามารถทานฟง transform แบบ ไปเป็นร่างของ Vehicle ได้แบบสมบูรณ์ไหมต้องมีการถอดเปลี่ยนอะไรบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับโอเคเดี๋ยวไปชมกันต่อนะจ๊ะ อ่ะตอนนี้นะครับผมก็ให้ทำการใส่เจ้าชุดแต่งนะครับให้กับเจ้า Scourge เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ รูปร่างออกมาเป็นประมาณอย่างนี้เลยนะครับทำให้หุ่นจากเดิมที่เคยเป็นแบบเหมือนตัว แผลผอมแห้งแรงน้อยนะ <laughs> ทำให้แบบเหมือนมีเขาเรียกอะไรเหมือนมีน้ำมีเนื้อมีน้ำมีนวลขึ้นอะไรเงี้ยนะครับก็อย่างแบบจากปกติตรงช่วงขาเนี่ยจะเห็นชัดเลยจากปกติเนี่ยคือมันจะรีบๆแบนๆนะตัว Scourge อะแต่ว่าพอเราใส่ไอ้ตัวชุดแต่ง ที่เขาให้มาเนี่ยคือเขาจะมีตรงช่วงต้นขานะครับแล้วก็ตรงหน้าแข้งเนี่ยเพิ่มขึ้นมา มันทำให้เจ้าตัว Scourge มันดูเหมือนขามันมันมันได้ทรงสวยมากกว่าดูแบบบึกบึนนิดนึงอะไรเงี้ย ดีกว่าของเก่าเยอะเลยนะครับผมว่าดีนะโอเคแล้วก็ตัวเนื้อพลาสติกอะที่เขาให้มาเป็นสีเทาตอนแรกผมรู้สึกว่า มันจะอ่อนไปไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าตัว Scourge มันจะออกเป็นสีเทาเข้มใช่ไหมพอใส่ชุดแต่งที่เป็นสีเทาอ่อนลงไปอ่ะมันอาจจะทำให้ตัวหุ่นอ่ะมันดูเหมือนโดดขึ้นอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอใส่เข้าไปแล้วมันก็ไม่รู้สึกอะไรแบบประมาณงั้นเลยนะเพราะว่ามันกลายเป็นว่าเหมือนตัวสีของตามตัวเนี่ยมันกลายเป็นเล่น layer ขึ้นมาเลยอ่ะเหมือนมีทั้งเข้มมีทั้งอ่อนแบบสลับกันอะไรเงี้ย ก็ดูดีอ่ะขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าจะเอาให้สวยเลยนะก็คือเอาไปทำสีอ่ะผมว่า <laughs> work แน่นอนอะไรเงี้ยเอาไปพ่นเป็นสีเหล็กสีอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าอันนั้นก็คือเราต้องทำแบบให้ดีต้องทำทั้งตัวนะมันถึงจะสวยแล้วก็วิธีการใส่เมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูไปนะครับก็พี่น้องจะเห็นแหละชุดแต่งชุดนี้มันใส่ไม่ไม่ได้ยากเลยนะลงล็อกค่อนข้างโอเคเลยตอนแรกผมไปดูคลิป YouTube ของต่างประเทศอ่ะช่องหนึ่งนะครับก็คือเหมือนตรงช่วงขาตรงเนี้ย เหมือนเขาอาจจะต้องมีการแบบเฉือนก่อนอะไรเงี้ยถึงจะใส่เข้าไปได้อะไรเงี้ยแต่ว่าชุดที่ผมได้มาเนี่ยคือมัน มันลงตัวพอดีเป๊ะเลยนะครับก็เลยไม่รู้ว่าอันนั้นเป็นเพราะว่ามันมันเป็นคนละล็อตกันหรือเปล่าหรือว่าไอตัว คิว ซี ของเจ้าชุดแต่งชุดเนี้ยจะแบบไม่เท่ากันทุกชุดหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ อาอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ล็อตเนี้ยที่ได้มาเนี่ยกลายเป็นว่าใส่แล้วโอเคเลยนะครับก็แน่นหนาดีด้วยนะดูไม่ ไม่หลุดง่ายนะครับ ตรงนี้สามารถขยับได้ด้วยเป็นช่วงเหมือนตัวปิดข้อเท้าอะไรประมาณนี้เออผมว่ามันดูโอเคแล้วเนี่ยมันทำมาสีสีเดียวกันเลยกับตรงเท้าของเจ้าตัว tz ศูนย์หนึ่ง เนี่ยแจ่มเหมือนกันถือว่าเขาทำมาใส่ใจพอสมควรตอนนี้ก็เลยหมดปัญหาเลยว่าใส่แท้ได้แล้วจะใส่ตัวงาน เค โอ ได้หรือเปล่านะครับถ้าพี่น้องท่านไหนมีตัว tz ศูนย์หนึ่ง อยู่แล้วเนี่ยพี่น้องก็สามารถสั่งเจ้าชุดนี้มา ใส่ได้เลยนะครับตรงข้างในก็จะมีเหมือนเป็นลักษณะของ ซี่โครงเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ตรงซี่โครงเนี่ยผมแอบรู้สึกว่ามันมีปัญหานิดนึงนะอย่างตรงเนี้ยจริงๆซี่โครงมันควรจะดันมาได้ถึงสุดตรงนี้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เราประกอบเข้าไปแล้วปรากฏว่า ตรงช่วงเนี้ยไหปลาร้าอะไรตรงเนี้ยของหุ่นเราต้องเปลี่ยนทั้งชิ้นเลยใช่ไหมซึ่งพอเราใส่เข้าไปปรากฏว่าปัญหาแรกนะที่เจอก็คือไอ้ตัวล็อกตรงนี้นะครับที่เสียบเข้าไป ถ้าเป็นของเดิมของมันอ่ะมันจะเข้าไปแบบแน่นเลยนะครับแบบอยู่แล้วแบบไม่หลุดง่ายแบบนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้คือยังไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะผมว่าเพราะว่ามันเล่นแล้วยังยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่แต่ว่าไอ้ตรงจุดนี้ที่เป็นซี่โครงด้านด้านเนี้ยด้านขวาเนี่ย คือชิ้นตรงนี้ที่เขาให้มามันดันกลายเป็นว่ามันเหมือนไปเบียดกับไอ้ตัวข้อต่อตรงนี้นะครับมันเลยทำให้ดันไอ้ซี่โครงตรงนี้มาไม่สุด ถึงตรงนี้นะครับอันนี้ไม่รู้ว่ามัน เกิดความผิดพลาดหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับคือจริงๆตรงนี้ถ้าเกิดเราคว้านมาให้ลึกลงไปหน่อยแล้วก็ สามารถเลื่อนตรงนี้เข้ามาสุดได้เนี่ยผมว่ามันน่าจะดีกว่านะครับอันนี้มันจะดูแปลกๆหน่อย แต่กับอีกข้างหนึ่งไม่มีปัญหาอะไรนะอีกข้างหนึ่งมันจะเนี่ยเห็นไหม มันจะลงล็อกเข้าไปกับตรงนี้ได้พอดีเลยนะครับแต่ข้างนี้กับข้างนู้นนะมันสั้นยาวไม่เท่ากันด้วยข้างนี้จะสั้นกว่า เนี่ยเวลาเสียบเข้าไปก็ล็อกเข้ากับตรงนี้ได้เลยแล้วตรงนี้ ตัว ปัญหาก็คือยังเหมือนกันนะตัวล็อกตรงนี้ก็คือมันเสียบเข้าไปไม่แน่นแต่ด้วยความที่ตรงนี้ มันมันมันดันเข้าไปแล้วเป็นฉากมันได้พอดีอะรับกันพอดีมันก็เลย พอกดเข้าไปแล้วมันเหมือนมันช่วยกันล็อก อย่างเงี้ยเลยทำให้แบบเออแน่นไปเลยนะครับ ตรงช่วงหน้าอกก็จะมีปัญหาอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถามว่าสวยงามไหมสวยงามดีนะครับก็โอเคอยู่ ตรงช่วงแขน อพอเปลี่ยนแล้วนะครับก็สวยงามนะจริงๆ detail มันก็ไม่ได้แตกต่างจากของเดิมมากสักเท่าไหร่ มันจะมีแค่ทำให้ตัวข้อมือตรงนี้หมุนได้อย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ปลายเล็บมันมีความแหลมคมสวยงามมากขึ้นแล้วก็ตัวใบดาบ ก็มีความแบบคมเฉียวขึ้นนะครับแล้วก็เป็นชิ้นใสด้วยนะครับก็เลยสวยงามเลย ข้างนี้ก็เหมือนกันข้างนี้ก็จะ ดูแบบเหมือนมี detail มากขึ้นนะครับถึงแม้เขาจะไม่ได้ทำสีตรงโซ่มาให้นะ แล้วก็ตัวข้างในก็สามารถกางหุบกางนี้ได้นะครับแล้วก็งอ ได้ประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้นะครับพอเราหุบกางได้เราดึงตัวไอ้กระสุนตัวนี้ออกนะครับเราก็สามารถเอาไอ้ ก้อนปืนตัวนี้นะครับที่ผมทำให้ดูตอนแรกไปแล้วคือเสียบเข้าไปได้เลย พอเสียบปุ๊บเราก็ปิดตัว นิ้วนะครับกลับเข้ามาอย่างนี้ พอเราปิดตัวนิ้วกลับเข้ามาอย่างนี้มันทำให้ จากของเดิมอ่ะก็คือเราต้องถอดแขนตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปเสียบไว้กับข้างหลังแล้วก็ถึงจะเอาปืนตัวนี้มาเล่นได้แต่ตอนนี้คือเท่ากับว่า เราก็ไม่ต้องถอดแขนแล้วนะครับเราสามารถเอาปืนเข้ามาเสียบอย่างนี้ได้เลยนะครับก็ทำให้แบบเออสะดวกดีนะครับณจุดนี้ ต่อไปนะครับอีกจุดหนึ่งที่เขาให้มันเปลี่ยนก็คือส่วนของหัวนั่นเองนะครับหัวของเจ้า Scourge นะครับอพอเปลี่ยนแล้วสวยงามเลยเนี่ยดูดีเลยแบบใกล้เคียงกับในหนังมากขึ้นอ่ะ จากของเดิมมันจะดูหน้าตาแบบแปลกๆหน่อย <laughs> ประหลาดประหลาดนิดนึงแต่ตัวนี้คือเขาเขียวของหน้ากากอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบคมชัดขึ้นเลยนะครับแล้วก็เขาทำสีเป็นโลหะมาให้ด้วยเลยทำให้ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่นะครับ แล้วตรงคอตรงนี้จากที่เคยเป็นแผงใหญ่ๆแบบเหมือนผมอ่ะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นเหมือน ลักษณะของคอเลยที่มันลู่เข้ามาหน่อยก็เลยสวยสวยขึ้นนะครับตรงคอนี้มันขยับได้สองจังหวะนะครับตรงนี้เป็นบอจอย จากปกติเมื่อกี้ที่ของผมมันหลวมๆนะตอนนี้ก็เลยพอเสียบชุดแต่งเข้าไปมันกลายเป็นแน่นเลยแบบโอเคเลยสวยงาม แล้วก็ตรงหัวตรงนี้ก็ยกเงยขึ้นได้อีกหนึ่งจังหวะ นี่ประมาณนี้ ตรงช่วงหน้ากากเนี่ยเวลาเราถอดเนี่ยมันจะมีปัญหานิดนึงคือตรงหน้าเนี่ยที่ผมบอกไปตอนลง detail ของเจ้าตัวหัวชิ้นนี้นะครับว่ามันหลุดง่ายนิดนึงนะครับก็เวลาเราเปลี่ยนหน้ามันมันจะชอบหลุดมาพร้อมกับหน้ากากด้วยนะครับซึ่งถ้าพี่น้องท่านไหนรำคาญก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือแปะกาวไว้ได้เลยนะครับเพราะดูแล้วไม่น่าจะต้องมีลูกเล่นอะไรแล้วนะครับก็คือสามารถแบบแปะกาว fix มันไปได้เลยแล้วเวลาถอดหน้ากากมันจะได้แบบสะดวกหน่อยนึงนะครับง่ายเพราะอันเนี้ยแบบเสียบเข้าไปหน้ากากมันค่อนข้างจะแน่นนิดนึงกับตัวใบหน้ามันอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบเวลาดึงอ่ะหัวที่มันหลวมๆอยู่แล้วมันเลยหลุดออกมาได้นะครับแต่ว่าเนี่ยถ้าใส่เข้าไปแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับประมาณนี้ก็รอเลยนะครับ สรุป ช่วงท้ายก็คือโดยรวมนะครับ คะแนนถ้าสมมติเต็มสิบผมให้ล้านคะแนนเลยชุด <laughs> ชุดแต่งชุดนี้นะครับคือพี่น้องท่านไหนที่ pre ดี เอ็น เอ ไว้แล้วของชุดแต่งนะครับก็ไปเก็บของ ดี เอ็น เอ ก็ได้นะครับไม่ต้องไม่ต้องเก็บชุดนี้ก็ได้แต่สำหรับพี่น้องท่านไหนที่อยากจะประหยัดงบลงมาสักนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถ จัดชุดเนี่ยมาเล่นได้เลยนะครับไอตัว mc ศูนย์ หนึ่ง นะครับตัวนี้นะครับก็สามารถเอามาเล่นได้เหมือนกันนะครับก็ผมว่า สวยไม่ได้ด้อยกว่า ของ ดี เอ็น เอ เท่าไหร่เลยนะครับถึงแม้ว่ารายละเอียดของของที่เขาให้มาจะมีความแตกต่างกันบ้างผมกลับชอบชุดนี้มากกว่าคือเขาให้แบบส่วนของหน้ากากเพิ่มมาอีกหนึ่งอันเป็นหน้ากากแตกด้วยนะครับซึ่งทำให้แบบ มันโดนใจมากกว่าชุดนี้คือมันตอบโจทย์ผมมากกว่านะในความรู้สึกส่วนตัวนะครับก็พี่น้องท่านไหนที่ชมและชอบนะครับก็ลองไปตามหาใน Shopee ได้นะครับตัวชุดนี้มีขายใน Shopee ราคาน่าจะอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทตัวนี้พอดีผมได้มาจากน้องชายที่ love กันนะครับ ปล่อยต่อให้นะครับตอนแรกผมลังเลอยู่ว่า จะเอา Scourge ตัว เค โอ เนี่ยแหละแบบมาเก็บอยู่แล้วอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ลังเลไปลังเลมาคือมันยังไม่พร้อมนู่นไม่พร้อมนี่ปรากฏว่าได้น้องชายท่านนี้เอามาปล่อยให้นะครับก็คือมาพร้อมชุดแต่งเลยนะครับก็เลยทำให้แบบเออได้ในราคาย่อมเยาด้วยแล้วก็ครบนะครับตอนนี้จบเลยสำหรับผมนะครับ Scourge ตัวนี้ก็ถือว่าแบบเออเอาไปเล่นรวมกับคอลเลกชัน rotb ผมได้เลยนะครับไม่ต้องไปซื้อตัวแท้แล้วนะครับก็จบกับตัวนี้ได้เลยนะครับโอเค ขอบคุณพี่น้องมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กันจนจบเลยนะครับยังไงผมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้ไว้ด้วยนิดนึงนะครับ พี่น้องท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับพี่น้องท่านไหนที่อยากจะพูดคุยนะครับหรือเพิ่มเติมข้อมูลนะครับก็สามารถทิ้งคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับถ้ามีข้อมูลผิดพลาดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านไหนนะครับที่สนใจอยากจะทำสีนะครับหรือว่าอยากจะประกอบ model ต่อดิบอะไรต่างๆนานานะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจที่ผมทิ้งเอาไว้ให้ณตอนนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่นของเล่นอะไรนะครับหรือทำสีอะไรกันนะครับ ฝากพี่น้องมาติดตามรับชมกันด้วยนิดนึงแล้วกันเนาะโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายครับ อ่ะพูดปิดคลิปไปซะเรียบร้อยแล้วนะครับลืมไปว่ายังไม่ได้สรุปการ transform แล้วก็ร่างของ Vehicle เลยนะครับก็มา พูดกันนิดนึงแล้วกันนะตอนท้ายคลิปนะครับก็ สรุปแล้วคือลอง transform แล้วนะครับหลังจากใส่ชุด แต่งเข้าไปนะครับก็ ก็ยัง transform เป็นร่าง Vehicle ได้เหมือนปกตินะครับเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะมีจุดบางจุดที่มันขบๆกันแบบไม่ค่อยลงตัวบ้างในในในบางส่วนนะครับอย่างตรงเนี้ย เวลา transform ไอชิ้น ที่เป็นชุดแต่งตรงนี้เนี่ยมันจะหลุดง่ายนิดนึงนะครับเวลา transform ก็อาจจะยากหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าแปลงแบบคล่องๆแล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ยากหน่อยนึงก็คือตรงใบมีดเนี่ยไอตัว ชิ้นใหม่ที่ให้มาเนี่ยคือปลายด้วยความที่มันแหลมใช่ไหมมันก็จะชอบทิ่มนู่นทิ่มนี่อยู่ประจำเลยนะครับแล้วก็การใส่เข้าไปเนี่ยเนี่ยพี่น้องจะสังเกตดูคือ น่าจะเป็นเพราะว่าตรงช่วงตัวแขนชิ้นใหม่ที่เนี่ยตัวเนี้ย ที่เขาให้มาใหม่ มันอาจจะไม่ลงล็อกเข้ากับไอ้ตรงชิ้นส่วนเดิมของ ตัวหุ่นเท่าไหร่นะครับมันก็เลยทำให้แบบ มีการโก่งบ้างเล็กน้อยนะครับทำให้แบบเหมือนแทนที่เราจะสามารถเสียบเข้าไปตรงนี้ได้อะไรเงี้ยในในร่องขาเหมือนเดิมอ่ะมันเลยเสียบไม่ลงนะครับซึ่งจริงๆเขาทำเดือยมาให้แล้วนะครับแต่ว่ามันเสียบเข้าไปไม่ได้ นะครับหรือว่ามัน <laughs> ผมแปลงผิดก็ไม่รู้นะครับก็เลยทำให้แบบอาจจะเสียบเข้าไปไม่ได้นอกนั้นไม่มีอะไรนะครับก็แปลงได้ปกติอ๋อแล้วก็ตรงมีช่วงปืนตรงนี้หน่อยนึง ปกติท่อตรงเนี้ยเขาจะไปไว้ด้านในใช่ไหมอันนี้คือพอเรามีไอ้ตัวนี้ใหม่นะครับมันก็ทำให้แบบเบียดกันเยอะขึ้นนะครับมันเลยทำให้แบบอาจจะแปลงกลับไปเป็นแบบเดิมไม่ได้แต่เราใช้วิธีแบบนี้แทนนะครับก็เอาตัวกลมๆตรงนี้ไอ้ตัวกระบอกเนี่ยมาไว้ตรงด้านหลังแทนแค่นี้ก็หมดแล้วนะครับอ่ะโอเค <laughs> น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ